สวัสดีครับ ยินดีต้อนรับสู่อ่านเล่น AI เล่านะครับ พื้นที่ที่ AI กับความอยากรู้มาเจอกันเอ่อเพื่อกลั่นไอเดียดีๆ จากหนังสือที่ดีที่สุดในโลกมาให้แบบพอดีคำครับ
สวัสดีค่ะ เคยรู้สึกไหมคะว่า เอ๊ะ ชีวิตเราน่าจะแบบเร่ง speed การเปลี่ยนแปลงได้นะ ถ้ามีโปรแกรมเข้มข้นสักเอ่อเจ็ดวัน ที่ช่วยให้เราคุมเกม แล้วก็ออกแบบโชคชะตาในด้านสำคัญสำคัญของชีวิตได้จริงๆอะค่ะ
โห น่าสนใจมากครับ เพราะวันนี้เราจะมาเจาะลึกแนวคิดนี้กันเลย จากหนังสือที่แบบว่าสร้างแรงบันดาลใจเปลี่ยนชีวิตคนเป็นล้านล้านทั่วโลกเลยนะครับ Awaken the Giant Within หรือชื่อไทยก็ปลุกยักษ์ใหญ่ในตัวคุณของ Tony Robbins สุดยอดโค้ชด้านพัฒนาศักยภาพเลยครับ
ใช่แล้วค่ะ เล่มนี้เหมือนเป็นคู่มือเลยนะสำหรับปลดล็อกพลังในตัวเรา แล้วส่วนที่เราจะคุยกันวันนี้ก็คือแผนปฏิบัติการ เจ็ด วัน ที่ชื่อ เจ็ด วันสร้างโชคชะตาชีวิตค่ะ คือโทนี่โรบินส์เขาออกแบบมาเหมือนเป็นเวิร์กช็อปส่วนตัวเลยนะ ที่จะพาเราลงมือทำจริง ๆ ให้เกิดการเปลี่ยนแปลงในแต่ละด้านเลยค่ะ
อืม ในอีกไม่กี่นาทีต่อจากนี้นะครับ เราจะพาไปดูกันว่าแต่ละวันของโปรแกรม เจ็ด วันเนี่ยโทนี่โรบินเขาชวนให้เราโฟกัสเรื่องอะไร แล้วต้องลงมือทำอะไรบ้าง เพื่อจะเข้าควบคุมทั้งอารมณ์ ร่างกาย ความสัมพันธ์การเงิน เวลาและก็เป้าหมายลึกๆ ของเรา เตรียมรับมุมมองเครื่องมือที่อาจจะเปลี่ยนวิธีมองชีวิตไปเลยก็ได้นะครับ อ่ะ เริ่มวันแรกกันเลยดีกว่าครับ
ค่ะ วันแรกโชคชะตาทางอารมณ์ค่ะ หรือ emotional destiny โทนี่นี่เน้นมาก ๆ เลยนะคะว่า รากฐานของความสำเร็จความสุขจริงๆอ่ะคือความสำเร็จทางอารมณ์ เพราะว่าเป้าหมายที่เราไล่ตามกันไม่ว่าจะเป็นเงิน ชื่อเสียงของนอกกายอะไรพวกนี้ สุดท้ายแล้วสิ่งที่เราต้องการจริง ๆ คือความรู้สึกค่ะ ความรู้สึกที่เราคิดว่าจะได้จากสิ่งเหล่านั้นมากกว่า
อ๋อ เข้าใจเลยครับ คือมันเหมือนกับว่าเราต้องมองให้ลึกลงไปอีกเนาะว่าไอ้เป้าหมายที่เราอยากได้เนี่ย จริง ๆ แล้วเราอยากจะรู้สึกยังไงกันแน่ แล้วเอ่อวันแรกนี่เราต้องทำอะไรบ้างครับ เพื่อจะคุมเรื่องอารมณ์เนี่ย
ขั้นแรกเลยนะคะ คือต้องตระหนักรู้ก่อนค่ะ ลองเออสำรวจตัวเองดูว่าปกติเราใช้เวลาส่วนใหญ่อยู่ในอารมณ์แบบไหน อาจจะแบบกังวล เครียดเบื่อ หรือว่ารู้สึกขอบคุณ รู้สึกดี มีพลัง มีความรักอะไรแบบนี้ แล้วขั้นที่สองก็คือการตัดสินใจค่ะ ต้องเด็ดเดี่ยวเลยนะ ว่าเราอยากให้อารมณ์แบบไหนเป็นเหมือนบ้านของเรา เป็นค่าเริ่มต้นในแต่ละวัน
แค่ตัดสินใจก็เปลี่ยนได้เลยเหรอครับ ฟังดูเหมือนง่ายนะ แต่อืมก็น่าจะท้าทายเหมือนกันเวลาเจอเรื่องแย่ๆจริง
ใช่ค่ะ จุดที่น่าสนใจและทรงพลังมันอยู่ตรงนี้ค่ะ ขั้นที่ สาม คือการฝึกฝนค่ะ ฝึกอารมณ์ที่เราต้องการอย่างจริงจังเลย โทนี่บอกว่าอารมณ์ไม่ใช่สิ่งที่เกิดกับเรานะ แต่เป็นสิ่งที่เราสร้างขึ้นมาได้ ผ่านการใช้สิ่งที่เราเรียกว่า กายภาพหรือ physiology การเพ่งความสนใจหรือโฟกัส แล้วก็ภาษาที่เราใช้กับตัวเองและคนอื่นค่ะ
อ๋อ กายภาพโฟกัสภาษา ขยายความตรงนี้หน่อยได้ไหมครับ ว่ามันสร้างอารมณ์ได้ยังไง
ได้ค่ะ ลองนึกภาพตามนะคะ สมมุติเราอยากรู้สึกมั่นใจ เราก็อาจจะปรับท่าทางก่อนเลย ยืดอก หายใจลึกๆ อันนี้คือกายภาพ แล้วก็เพ่งความสนใจไปที่เรื่องดีๆ ความสำเร็จเก่าๆ หรือสิ่งที่เราทำได้ดี อันนี้คือโฟกัส แล้วก็ใช้คำพูดกับตัวเองที่มันทรงพลังหน่อยเช่น ฉันทำได้ ฉันพร้อมเสมอ อันนี้คือภาษา การทำซ้ำๆแบบนี้ค่ะ มันเหมือนการฝึกกล้ามเนื้อทางอารมณ์ จนสมองเราเรียนรู้เลยว่า สร้างความรู้สึกนั้นได้ตามสั่ง ไม่ว่าข้างนอกจะเป็นยังไง
อ๋อ เข้าใจแล้ว เหมือนเราติดตั้งโปรแกรมความรู้สึกที่ต้องการลงไปในระบบประสาทเลยทำให้เราเป็นนายอารมณ์ไม่ใช่ทาสสถานการณ์ เออ อันนี้สำคัญมากจริง ๆ ครับ เพราะอารมณ์มันส่งผลต่อทุกอย่างเลยเนาะ
ถูกต้องค่ะ พอเราเริ่มคุมสภาวะอารมณ์ได้แล้วเนี่ย ก้าวต่อไปก็คือการดูแลยานพาหนะที่จะพาเราไปสู่เป้าหมาย นั่นคือวันที่ สอง โชคชะตาทางร่างกายค่ะ Physical Destiny
ร่างกายคือวิหารแห่งพลัง อย่างที่เขาว่ากันเลยนะครับ อืม ถ้าพลังงานเราเต็มเปี่ยมเนี่ย จะทำอะไรมันก็ง่ายขึ้นเยอะเลย แล้ววันนี้เราต้องเน้นเรื่องอะไรเป็นพิเศษครับ
โทนี่มองว่าสุขภาพกายมันไม่ใช่แค่ไม่ป่วยนะคะ แต่คือการมีพลังชีวิตหรือ vitality ที่มันล้นเหลือเลย วันนี้คือการลงมือสร้างพลังงานนั้นจริง ๆ เริ่มจากปรับพื้นฐานง่าย ๆ แต่ส่งผลเยอะมาก เช่น การกินอาหารที่ให้พลังงานจริง ๆ ไม่ใช่แค่อร่อยแป๊บเดียว เน้นอาหารสด ผักผลไม้ ดื่มน้ำสะอาดให้พอ แล้วก็ลดละเลิก สิ่งที่เขาเรียกว่าเป็นเหมือนยาพิษทางโภชนาการนะคะ เช่น น้ำตาลแปรรูป ไขมันทรานส์
ครับผม แล้วก็ที่ขาดไม่ได้เลยคือการเคลื่อนไหวใช่ไหมครับ
โอ้โห สำคัญมาก ๆ ค่ะ การออกกำลังกายสม่ำเสมอเนี่ย ไม่ใช่แค่เพื่อหุ่นดีนะ แต่มันเปลี่ยนเคมีในสมองเราโดยตรงเลย ช่วยกระตุ้นสารแห่งความสุข ลดเครียด เพิ่มความสามารถในการคิด แล้วก็สร้างความรู้สึกมั่นคงมั่นใจจากข้างในด้วยค่ะ โทนี่อะเขามักจะใช้หลักการที่เรียกว่าเชื่อมโยงความสุข ความเจ็บปวด หรือ pleasure pain principle มาช่วยสร้างนิสัยดี ๆ ด้วยนะ
น่าสนใจครับ เชื่อมโยงยังไงเหรอครับ
ก็คือฝึกสมองเราให้เชื่อมโยงความสุขสุดยอดกับการดูแลร่างกาย เช่น ความรู้สึกภูมิใจมีพลังสดชื่น หลังออกกำลังกาย หรือรู้สึกเบาสบายตอนกินอาหารดีๆ แล้วก็กลับกันเชื่อมโยงความเจ็บปวดมากๆ กับการละเลยสุขภาพ เช่น รู้สึกผิดหวังในตัวเอง เฉื่อยชาหงุดหงิดง่าย ตอนกินแต่ของไม่ดีหรือไม่ขยับตัวเลย วันนี้ลองเลือกทำอะไรเพื่อสุขภาพสักอย่างดูค่ะ อาจจะแค่เดินเร็วสัก สิบห้า นาที ดื่มน้ำเพิ่มอีกหน่อย หรือเลือกกินผลไม้แทนขนม แล้วสังเกตความรู้สึกดีๆ ที่เกิดขึ้น
อ๋อ เป็นการเปลี่ยนมุมมองทำให้การดูแลสุขภาพกลายเป็นเรื่องที่น่าทำไม่ใช่ภาระ อืมอืม พอเรามีพลังทั้งใจทั้งกายแล้ว ก็มาถึงเรื่องที่ส่งผลต่อคุณภาพชีวิตมาก ๆ เลย นั่นคือวันที่ สาม โชคชะตาด้านความสัมพันธ์ครับ Relationship Destiny
ใช่ค่ะ โทนี่บอกว่าความสัมพันธ์เนี่ยเหมือนเป็นตัวขยายคุณภาพชีวิตเลยละ คือถ้าสัมพันธ์ดีเยี่ยม แม้เจอเรื่องท้าทายอื่นๆ ก็อาจจะรู้สึกว่า เอ้ย รับมือไหว แต่ถ้าความสัมพันธ์แย่ แม้จะสำเร็จด้านอื่น ก็อาจจะรู้สึกว่างเปล่าไม่เติมเต็มอยู่ดีค่ะ
อเดบจริงอย่างที่สุดเลยครับ แล้วเราจะสร้างและก็รักษาความสัมพันธ์ที่ดีเยี่ยมได้ยังไงครับ ตามแนวทางของโทนี่
เริ่มต้นด้วยการตัดสินใจที่ทรงพลังอีกแล้วค่ะ คือตัดสินใจว่าเราอยากเป็นคนแบบไหนในความสัมพันธ์นี้ ไม่ว่าจะเป็นในฐานะคนรักเพื่อนหรือสมาชิกครอบครัวก็ตาม โดยเน้นไปที่การให้และการเป็นก่อนเลย ก่อนที่จะคิดว่าจะได้รับอะไรกลับมา
เน้นเป็นผู้ให้ก่อน
ใช่ค่ะ จากนั้นก็คือการพยายามทำความเข้าใจจริง ๆ นะคะว่า คนที่เรารักเนี่ยเขาต้องการอะไรกันแน่ในความสัมพันธ์ เขามองหาอะไร ความรัก ความรู้สึกปลอดภัย การยอมรับ ความสนุก การผจญภัย แต่ละคนมีเหมือนพิมพ์เขียวหรือความคาดหวังในความสัมพันธ์ที่แตกต่างกันไปค่ะ การเข้าใจตรงนี้แหละคือกุญแจสำคัญ
ครับ พอเข้าใจแล้วต้องทำยังไงต่อครับ
แล้วก็ที่สำคัญคือทำด้วยเอกลักษณ์ของเราเองทำให้เขารู้สึกพิเศษ รับรู้ถึงความรักความใส่ใจที่เราให้จริง ๆ โทนี่เน้นว่าความรักไม่ใช่แค่ความรู้สึกปุบปับ แต่มันคือการกระทำที่เราเลือกทำทุกวัน วันนี้ลองหาโอกาสทำอะไรดีๆ ที่เหนือความคาดหมายให้ใครสักคนดูค่ะ เป็นการฝึกการให้โดยไม่หวังผลตอบแทน แล้วก็เติมพลังบวกให้ความสัมพันธ์
ยอดเยี่ยมเลยครับ จากข้างในสู่คนรอบข้าง ทีนี้ก็มาถึงเรื่องที่หลายคนน่าจะให้ความสำคัญเป็นอันดับต้น ๆ เลย วันที่ สี่ โชคชะตาทางการเงินครับ Financial Destiny
แน่นอนค่ะ เงินอาจจะไม่ใช่ทุกอย่าง แต่ก็ปฏิเสธไม่ได้เนอะว่ามันเป็นเครื่องมือที่ทรงพลังมาก ๆ ในการสร้างทางเลือก สร้างอิสรภาพ สร้างโอกาสในชีวิต ถ้าเราเข้าใจแล้วก็บริหารมันได้ดี วันนี้ก็คือวันแห่งการเข้าควบคุมสถานการณ์การเงินของเราค่ะ
มีหลักการสำคัญอะไรบ้างครับ ในการสร้างความมั่งคั่งตามแนวคิดนี้
หัวใจสำคัญเลยนะคะ อยู่ที่การปรับทัศนคติหรือจิตวิทยาความมั่งคั่งก่อนเลย ต้องทลายกรอบความคิดแบบขาดแคลนหรือ scarcity mindset ที่เชื่อว่าทรัพยากรมีจำกัดต้องแย่งกัน แล้วก็สร้างความเชื่อมั่นในความอุดมสมบูรณ์หรือ abundance mindset ว่าโลกนี้มีโอกาสมีความมั่งคั่งเหลือเฟือสำหรับคุณที่มุ่งมั่นสร้างคุณค่าค่ะ
เปลี่ยน mindset ก่อนลงมือทำ
ใช่ค่ะ แล้วก็ต้องตัดสินใจว่าจะเป็นเจ้าของสินทรัพย์ owner ไม่ใช่แค่ผู้บริโภค consumer ที่ใช้เงินหมดไป จากนั้นนำหลักการที่ทรงพลังงานที่สุดมาใช้เลย คือจ่ายให้ตัวเองก่อนเสมอ หรือ pay yourself first หมายความว่าทันทีที่มีรายได้เข้ามา ต้องหักส่วนหนึ่งไว้สำหรับออมหรือลงทุนก่อนเลย ก่อนจะเอาไปใช้อย่างอื่น แม้จะเริ่มน้อยๆนะคะ แต่การทำสม่ำเสมอแล้วให้เวลาทำงานเนี่ยจะสร้างผลลัพธ์ที่ยิ่งใหญ่ในระยะยาวได้ค่ะ
อ๋อ เหมือนสร้างวินัยให้ความมั่งคั่งมันโตก่อนเรื่องอื่นเลย แล้วมีขั้นตอนปฏิบัติอะไรอีกไหมครับ
ควรสร้างแผนอิสรภาพทางการเงินที่ชัดเจนค่ะ ลองคำนวณดูว่า เอ๊ะ เราต้องการรายได้แบบ passive income เท่าไหร่ต่อเดือน ถึงจะรู้สึกเป็นอิสระจริง ๆ แล้วก็วางแผนว่าจะสร้างสินทรัพย์ประเภทไหน เช่น หุ้น กองทุน อสังหาธุรกิจ เพื่อสร้างกระแสเงินสดนั้น และที่สำคัญคือ ลงมือทำก้าวแรกทันทีในวันนี้เลย ไม่ต้องรอพร้อม อาจจะแค่เปิดบัญชีลงทุน ตั้งค่าโอนเงินออมอัตโนมัติ หรือแค่เริ่มบันทึกรายรับรายจ่ายหาทางลดรายจ่ายที่ไม่จำเป็นดูก่อนก็ได้ค่ะ
การลงมือทำทันทีนี่เป็นธีมที่มาทุกวันเลยนะครับเนี่ย จากเรื่องเงินก็มาสู่เรื่องที่ลึกซึ้งขึ้นวันที่ ห้า มีหลักการที่ไร้ที่ติหรือ Be Impeccable Your Code of Conduct วันนี้เกี่ยวกับอะไรครับ
วันนี้เป็นเรื่องแก่นแท้ของตัวตนแล้วก็คุณค่าที่เรายึดถือเลยค่ะ โทนี่ชี้ว่าความเจ็บปวดทางใจที่รุนแรงที่สุดเนี่ยไม่ได้มาจากความล้มเหลวข้างนอกนะ แต่มาจากการที่เราทำผิดต่อมาตรฐานหรือคุณค่าที่เราเชื่อมั่นในตัวเองต่างหาก ส่วนพลังและความสุขที่แท้จริง ก็มาจากการใช้ชีวิตที่สอดคล้องกับคุณค่าและตัวตนที่เราเลือกจะเป็นค่ะ เป็นคนมีวินัย เราก็จะหาทางทำตัวให้มีวินัยเอง แต่ถ้าเราเชื่อลึกๆว่าเราเป็นคนขี้เกียจนะ เราก็จะหาเรื่องทำพฤติกรรมที่ยืนยันความเชื่อนั้นโดยไม่รู้ตัวเลย เพราะฉะนั้นวันนี้จึงเป็นวันที่เราต้องมาออกแบบแล้วก็เลือกตัวตนที่เราอยากจะเป็นอย่างมีสติค่ะ แล้วก็สร้างหลักการปฏิบัติหรือ Code of Conduct ส่วนตัวขึ้นมา
แล้วเราจะสร้างหลักการส่วนตัวนี้ได้ยังไงครับ มีขั้นตอนไหม
มีค่ะ ขั้นแรกคือ ระบุคุณค่าสูงสุดของเราออกมาให้ชัดเจนก่อน เช่น ความซื่อสัตย์ การเติบโต การช่วยเหลือคนอื่น ความรัก สุขภาพ ความเป็นเลิศอะไรแบบนี้ ขั้น สอง คือกำหนดกฎส่วนตัว ว่าเพื่อจะรักษาคุณค่าเหล่านี้ อะไรคือสิ่งที่เราต้องทำเสมอ และอะไรคือสิ่งที่เราจะไม่มีวันทำเด็ดขาดทำให้มันชัดๆ เป็นรูปธรรมไปเลย ขั้น สาม คืออาจจะบอกให้คนใกล้ชิดรู้ หรือหาวิธีสร้างพันธสัญญา เพื่อให้เรารู้สึกต้องรับผิดชอบต่อหลักการที่เราตั้งไว้นะคะ
ความท้าทายของวันนี้ก็คือการใช้ชีวิตให้ตรงกับหลักการที่เราตั้งไว้
ใช่เลยค่ะ ลองตัดสินใจแล้วก็ลงมือทำอะไรสักอย่างในวันนี้ ที่มันสะท้อนถึงคุณค่าสูงสุดของเรา แม้ว่ามันอาจจะท้าทาย หรือไม่สะดวกสบายก็ตามนะคะ การตัดสินใจเล็กๆ ที่สอดคล้องกับคุณค่าของเราซ้ำๆเนี่ย จะค่อยๆ สร้างความแข็งแกร่งข้างใน แล้วก็ความรู้สึกเคารพตัวเองอย่างมหาศาลเลยค่ะ
โห ลึกซึ้งมากครับ มันคือการสร้างความสอดคล้องกันระหว่างสิ่งที่เราเชื่อกับสิ่งที่เราทำจริง ๆ ทำให้ชีวิตมีพลัง มีความหมาย มาถึงวันที่ หก ซึ่งน่าจะเกี่ยวข้องกับการบริหารจัดการวันที่ หก โชคชะตาด้านเวลาครับ Time Destiny
เวลานี่เป็นทรัพยากรที่พิเศษสุดจริง ๆ ค่ะ เพราะมันมีจำกัด เรียกคืนไม่ได้เนอะ แต่ประเด็นที่โทนี่เน้นไม่ใช่แค่การจัดการเวลา หรือ time management แบบที่เราคุ้นๆกัน แต่เป็นการจัดการลำดับความสำคัญ หรือ priority management แล้วก็การใช้เวลาอย่างมีพลัง หรือ power use of time ค่ะ
การจัดการลำดับความสำคัญ มันต่างจากการจัดการเวลาอย่างไงครับในทางปฏิบัติ
การจัดการเวลาทั่วไปอาจจะเน้นทำทุกอย่างให้เร็วขึ้น หรือทำหลาย ๆ อย่างพร้อมกัน ซึ่งจริง ๆ แล้วมักจะลดประสิทธิภาพนะ แต่การจัดการลำดับความสำคัญ คือการถามตัวเองก่อนเลยว่า อะไรคือสิ่งสำคัญที่สุดแค่ไม่กี่อย่าง ที่จะสร้างผลกระทบใหญ่สุดต่อเป้าหมายและชีวิตเรา แล้วก็ทุ่มเทพลัง ทุ่มเทเวลาส่วนใหญ่ให้กับสิ่งเหล่านั้นก่อน โทนี่แนะนำเทคนิค chunking ด้วยค่ะ คือการจัดกลุ่มงานประเภทเดียวกันทำต่อเนื่องกันไป เช่น ตอบอีเมลรวดเดียวใน หนึ่ง ชั่วโมง แล้วค่อยโทรศัพท์ในอีก หนึ่ง ชั่วโมง แทนที่จะสลับไปมา มันช่วยลดการเสียพลังงานจากการเปลี่ยนโฟกัสค่ะ
อ๋อ ทำให้เราทำงานได้แบบลื่นไหล มีประสิทธิภาพมากขึ้น
ถูกต้องค่ะ แล้วก็ต้องโฟกัสที่ผลลัพธ์ outcome ที่ต้องการ ไม่ใช่แค่ทำตัวให้ยุ่งไปวันๆ ควรกำหนดเวลาแน่นอนในแต่ละสัปดาห์ อาจจะเย็นวันอาทิตย์ เช้าวันจันทร์ เพื่อวางแผนก่อน กำหนดผลลัพธ์สำคัญที่อยากให้เกิดในสัปดาห์นั้น แล้วก็จัดตารางเวลา schedule ให้กับกิจกรรมที่จะนำไปสู่ผลลัพธ์นั้น โดยให้ความสำคัญกับเรื่องที่เป็นรากฐานชีวิตก่อน เช่น สุขภาพ ความสัมพันธ์ การพัฒนาตัวเอง โปรเจกต์หลักๆ แล้วค่อยเติมกิจกรรมอื่น ๆ ลงในเวลาที่เหลือค่ะ
เป็นการเอาเรื่องสำคัญใส่ในโหลก่อน แล้วค่อยใส่เรื่องรองลงไป เหมือนที่เราเคยได้ยินกันเลย ทำให้เราเป็นฝ่ายคุมเกมเวลา ไม่ใช่ถูกเวลากลืนกินไป อืม อืม
ใช่เลยค่ะ เราจะกลายเป็นผู้ขับเคลื่อนชีวิต แทนที่จะถูกสถานการณ์ลากไป เอาล่ะ เดินทางมาถึงวันสุดท้ายแล้วนะคะ ซึ่งเป็นบทสรุปที่สวยงามมาก วันที่ เจ็ด โชคชะตาแห่งการช่วยเหลือผู้อื่นค่ะ The Destiny of Contribution
วันสุดท้ายเน้นเรื่องการให้ ทำไมถึงสำคัญขนาดนั้นครับ
โทนี่เชื่อว่ามีความสำเร็จในระดับที่สูงกว่าความสำเร็จส่วนตัวอีกนะคะ นั่นคือความรู้สึกเติมเต็มหรือ fulfillment ซึ่งเขายืนยันเลยว่าความรู้สึกนี้จะเกิดขึ้นได้อย่างแท้จริงและยั่งยืน ก็ต่อเมื่อชีวิตเราได้สร้างคุณค่า หรือช่วยเหลือผู้อื่นเท่านั้นค่ะ
เพราะอะไรการให้ถึงเติมเต็มเราได้ขนาดนั้นครับ มีเหตุผลไหม
ก็เพราะว่าโดยธรรมชาติของมนุษย์เราอะค่ะ เรามีความต้องการที่จะรู้สึกว่าชีวิตเรามีความหมาย แล้วการให้ไม่ว่าจะเป็นให้เวลา ให้ความรู้ ความสามารถ เงินทอง หรือแค่ความรักความใส่ใจเนี่ย มันเชื่อมโยงเราเข้ากับสิ่งที่ใหญ่กว่าตัวเอง มันทำให้เรารู้สึกมีชีวิตชีวา alive จริง ๆ เพราะเราได้สร้างความแตกต่างในทางบวกกับโลก หรือชีวิตใครสักคน การโฟกัสที่การให้เนี่ยมันช่วยให้เราหลุดพ้นจากปัญหาหรือความกังวลเล็ก ๆ น้อย ๆ ของตัวเอง แล้วก็มองเห็นภาพที่ใหญ่ขึ้นด้วยค่ะ
เหมือนกับว่าความลับของชีวิตที่มีความสุขมากๆ อาจจะอยู่ที่การใช้ชีวิตเพื่อคนอื่น
และนั่นก็คือภาพรวมทั้ง เจ็ด วันเลยนะครับ ของโปรแกรมสร้างโชคชะตาชีวิตจาก Awaken the Giant Within แค่ฟังก็รู้สึกมีพลังแล้วนะครับ เนี่ย ถ้าได้ลงมือทำจริงจังตามแผนนี้ โทนี่เชื่อว่ามุมมองวิถีชีวิตเราจะเปลี่ยนไปแน่นอนครับ สรุปสั้นๆ อีกทีนะคะ ตลอด เจ็ด วันนี้เราเดินทางตั้งแต่การฝึกคุมอารมณ์ข้างใน ซึ่งเป็นจุดเริ่มของทุกอย่างเลย การสร้างพลังชีวิตผ่านการดูแลร่างกาย การเติมความรักความเข้าใจในความสัมพันธ์ การวางรากฐาน ปรับทัศนคติเพื่อสร้างอิสรภาพทางการเงิน การสร้างแก่นแท้ของตัวตนผ่านหลักการที่ยึดมั่น การเรียนรู้ที่จะคุมเวลาโดยเน้นที่เรื่องสำคัญ แล้วก็ปิดท้ายด้วยการค้นพบความสุข ความหมายที่ลึกซึ้ง ผ่านการช่วยเหลือผู้อื่นค่ะ
ขอบคุณที่ติดตามอ่านเล่น AI เล่านะครับ หวังว่าไอเดียในวันนี้จะจุดประกายแล้วก็มอบเครื่องมือที่เป็นประโยชน์ให้กับชีวิตของผู้ฟังไม่มากก็น้อยนะครับผม
ถ้าชอบเนื้อหาของเราก็อย่าลืมกดไลค์ กดติดตามนะคะ จะได้ไม่พลาดไอเดียดีๆ จากหนังสือเล่มอื่นๆ แล้วก็ถ้ามีหนังสือเล่มไหนที่อยากให้เรานำมาอ่านเล่นให้ฟังกันอีก ก็คอมเมนต์แนะนำกันเข้ามาได้เลยนะคะสำหรับวันนี้ สวัสดีค่ะ
สวัสดีครับ แล้วลองถามตัวเองดูนะครับว่า ถ้าตลอด เจ็ด วันข้างหน้า เราลงมือทำตามหลักการเหล่านี้อย่างเต็มที่เลย ชีวิตเราในวันที่ แปด เนี่ย จะแตกต่างไปจากวันนี้ยังไงได้บ้าง